เรียนท่านผอ.คำปุ่นบุญเชิญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ท่าน รองผู้อำนวยการเขตท่านผู้บริหาร และพี่น้องเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านครับผมต้องกราบขอบคุณท่านผอ.เขตมากนะครับที่ท่านเมตตาให้โอกาสผมได้มา เล่าถึงประสบการณ์การทำงาน อย่างไรให้ได้เชี่ยวชาญเพื่อเป็น แรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเพื่อนครูรุ่นหลัง ได้เป็นแนวดำเนินการ ท่านครับในเรื่องของ เส้นทางการทำงานนั้นถ้าจะให้สำเร็จนะครับผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับมีคติประจำใจคือฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมฝันไว้ตอนเป็นครูใหม่นะครับนั่นก็คือว่า สองเรื่อง ก่อนที่จะถึงราชการก็คือหนึ่งขอให้ได้วุฒิปริญญาตรีสองขอให้มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษครับ ทำอย่างไรบ้างที่ให้ได้สำเร็จนะครับนั่นก็คือว่า ผมมีหลักการทำงานอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือพัฒนาตนครับสองพัฒนางานครับในการพัฒนาตนนั้นผมก็จะยึดปฏิบัติตามกรอบด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพตามมาตรฐานตำแหน่งของคุณครูของศึกษานิเทศก์ครับ สองก็คือ พัฒนาตนก็คือในเรื่องของศึกษาความรู้นะครับอบรมนะครับศึกษาด้วยตนเองและอีกส่วนหนึ่งผมอบรมเรียนรู้นะครับเข้าเรียนในสถาบันเนื่องจากว่าผมเองนั้นเรื่องของทุนการศึกษานะครับมีน้อยนะครับผมจบปวช นะครับก็สอบเป็นครูวุฒิปวชเป็นครูหนึ่งระดับหนึ่งเงินเดือน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับไปที่โรงเรียนเห็นคุณครูเขาวุฒิปริญญาตรีก็อยากได้ปริญญาตรีด้วยนะครับก็เลยไปเรียนต่อในวันเสาร์อาทิตย์เรียนปกศสูงที่ราชภัฏสุรินทร์นะครับแล้วก็เรียนต่อทางไปรษณีย์ครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับส่งเอกสารทางไปรษณีย์เรียนสองปีนะครับเป็นครูสิบแปดปีครับแล้วก็เลยเบนเข็มไปเป็นศึกษานิเทศครับที่ชุมพลบุรีไปนิเทศเห็นคุณครูเขาจบปริญญาโทครับคุยกับเขาก็ไม่รู้เรื่องครับก็เลยไปเรียนต่อเรียนวิจัยครับเรียนปริญญาโท จบมาแล้วครับก็ได้ความรู้เรื่องของวิจัยมาทำชำนาญการพิเศษครับในตรงนั้นดังนั้นก็เลยว่าสำเร็จแล้วนะครับเรื่องของปริญญาตรีกับเรื่องของชำนาญการพิเศษตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ หลังจากนั้นมาก็เป็นกำไรไกลเกินฝันจนมาถึงทุกวันนี้นั่นก็คือว่าผมก็ได้เรียนต่อในปริญญาเอกครับเนื่องจากว่า มีพี่น้องเพื่อนครูหลายคนที่ได้มาปรึกษางานและได้ชำนาญการพิเศษแล้วก็อยากจะทำเชี่ยวชาญต่อนะครับเราก็เลยต้อง ขยับตัวเองขึ้นไปนะครับหาความรู้มาก็คือไปศึกษาต่อเพื่อมาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนตามกรอบงานศึกษานิเทศเรานะครับก็เรียนจบปริญญาเอกครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและอีกสองปีต่อมาก็คือทำผลงานครับอีกสองปีต่อมาก็ส่งผลงานก็คือได้อนุมัติเป็นศึกษานิเทศเชี่ยวชาญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับจากปี ห้าเก้า จนถึงณวันนี้ปี หกห้า ก็รวม เป็นระยะเวลา หก ปีครับที่อยู่ในตำแหน่งศึกษานิเทศเชี่ยวชาญครับนี่คือพัฒนาตนเองครับสองครับการพัฒนางานในการพัฒนางานนั้นนะครับก็นำเรียนท่านว่ามุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างแรกครับอย่างที่สองก็คือทำงานอย่างเป็นระบบนะครับเก็บงานนะครับแล้วก็ยึดหลักมันมีหลักแนวคิดในการทำงานนะครับถ้าเป็นเชี่ยวชาญแล้วเขาจะถามเราว่ามีแนวคิดหลักการในการทำงานอย่างไรเราจะเขียนรายงานเป็นผลงานทางวิชาการ ผมยึดหลักการทำงานตาม วงจร เรื่องของการวิจัยปฏิบัติการนะครับเหมือนวิจัยในชั้นเรียนนะครับเป็นสี่ขั้นตอนคือมี plan มี act มี observe มี reflect plan คือวางแผน act คือดำเนินการนะครับ observe คือนิเทศตาม reflect ก็คือสะท้อนสรุปรายงานครับผมดำเนินการคือในการวางแผนผมทำเป็นเรื่องของ สื่อให้ความรู้กับครูผู้สอนนะครับเป็นสื่อการเรียนรู้เป็นชุดฝึกนะครับแล้วก็มาถึงขั้นที่สองขั้น act เนี่ยอบรมให้ความรู้กับครูนะครับ จัดอบรมแล้วก็เก็บข้อมูลขั้นที่สามขั้น observe คือนิเทศติดตามครับก็คือนิเทศติดตามคุณครูทำได้ไหมให้ความช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะครับก็เก็บข้อมูลขั้นที่สี่ reflect ก็คือสะท้อนผลก็สรุปรายงานว่า ผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรขอนำเรียนท่านนี้นะครับว่าในเชี่ยวชาญนั้นจะต้องใส่ใจในเรื่องของงานให้เป็นพิเศษหน่อยนั่นก็คือว่า ให้ในเรื่องของรายละเอียดถ้าเป็นการเขียนรายงานนั้นนะครับก็นำเรียนว่าเขียนรายงานวิจัยนะครับให้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับถ้าเป็นวิจัยเราเรียกว่าให้ถูกต้องตามระเบียบวิธีวิจัยนะครับตลอดทั้งเล่มตลอดทั้งแนวตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนั่นคือว่าทำไมถึงทำเรื่องนี้นะครับนโยบายของชาติว่ายังไงนะครับจัดการสอนอย่างไรหรือผลิตสื่ออย่างไรนะครับในสิ่งเหล่านี้นะครับทำตลอดแนวว่าดำเนินการอย่างไรแล้วผลเป็นอย่างไรจะต้องสัมพันธ์กันตลอดแนวครับ ส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนให้ผมได้ทำวิจัยได้สำเร็จคือเรื่องของขอทุนวิจัยครับอันนี้นำเรียนท่านว่าท่านสามารถเขียนเค้าโครงนะครับ ขอทุนวิจัยจากหลายหน่วยงานเช่นจากครุสภาครับจากสำนักพัฒนานวัตกรรมแล้วก็จาก สำนักวิจัยแห่งชาติครับวชครับผมขอทุนเหล่านี้ครับขอไม่เยอะครับขอทุนละห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นนะครับก็ได้มา สามสี่ ทุนนะครับก็ได้ประมาณ สองแสน บาทแต่ว่าไม่ได้ทำขอคราวเดียวนะครับปีนี้ขอเรื่องนี้นะครับปีต่อไปขอเรื่องนี้นะครับเราก็จะได้มีงานอย่างนี้นะครับก็นำเรียนกับพี่น้องเพื่อนครูว่าแนวทางนั้นก็คือตั้งใจทำงานนะครับทำงานให้เป็นขั้นตอนแล้วก็เก็บงานเป็นขั้นตอนเป็นระบบแล้วก็สรุปเขียนรายงานให้ถูกต้องตามหลักวิชาการได้งานแล้วนะครับ นำเรียนท่านทำต่อก็คือว่า ทำเป็นเล่มทำเป็นรายงานเอกสารครับแล้วก็ไปเผยแพร่นะครับเผยแพร่ในตำบลในเครือข่ายในเขตพื้นที่ในจังหวัดในภาคในคลัสเตอร์นะครับระดับชาตินะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราก็จะได้เกียรติบัตรมานะครับเหมือนที่เราได้อยู่ตรงนี้นะครับเกียรติบัตรตรงนี้เราก็จะเป็นตัวการันตีว่าในระดับใดบ้างอย่างอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือเรื่องของส่งผลงานประกวดครับ โอเบกอวอร์ดก็ได้ระดับชาติสองสองครั้งนะครับสองปีนะครับก็เป็นตัวการันตีดังนั้นเมื่อส่งงานก็เลยได้อนุมัติเป็นเชี่ยวชาญนะครับท่านครับพูดถึงเรื่องเชี่ยวชาญแล้ว ดีอย่างไรบ้างครับเชี่ยวชาญเนี่ยจะดีขึ้นมาอีกดีกว่าชำนาญการพิเศษนะครับมีอยู่สามเรื่องนะครับหนึ่งได้เงินเพิ่มขึ้นครับเงินเพิ่มสองได้ความภูมิใจ นะครับในเรื่องของได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายนะครับประถมาภรณ์มงกุฎไทยปมนะครับซึ่งสายสะพายนี้เราจะได้ใส่ตั้งแต่วันที่เรา ดำรงตำแหน่งเชี่ยวชาญอยู่นะครับจนตลอดนะครับตลอดไปไม่เหมือนกับทางผู้บริหารซึ่งจะได้สายสะพายหลังจากเกษียณราชการแล้วนะครับนี่คือความภูมิใจ อย่างที่สามก็คือได้เป็น ผู้นำทางวิชาการเราจะได้ รับ เกียรติให้ร่วมทำงานเป็นคณะทำงานระดับสพทเป็นกรรมการเป็นวิทยากรนะครับช่วยเหลือกับพี่น้องอื่นๆนะครับผมก็มีโอกาสได้ช่วยให้พี่น้องหลายท่านนะครับให้คำปรึกษาจนได้เป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับทั้งผู้บังคับบัญชาในระดับสูงเช่นทางถึงระดับผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทาง ศึกษานิเทศทางผู้บริหารโรงเรียนคุณครูผู้สอนนะครับก็เป็นที่ปรึกษาก็ภูมิใจในตรงนี้ครับ ที่ว่าเรื่องของเงินเพิ่มขึ้นนั้นก็คืออย่างนี้ครับถ้าได้เชี่ยวชาญนั้นเราจะได้เปลี่ยนแท่งเงินครับไปเป็นแท่งคศห้า คศห้าเนี่ยเงินเดือนจะไปเต็มขั้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับซึ่งตอนนี้ผมเองเนี่ยคือเต็มขั้นของคศห้าเนี่ยมานานแล้วคือรับเงินเดือน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทแล้วนะครับรวมทั้งเราจะได้เงินวิทยาฐานะของเชี่ยวชาญอีกนะครับ สองหมื่น ทอนสองร้อย ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทดังนั้นในหนึ่งเดือนครับเราจะได้เงิน เดือนก็คือ เจ็ดหมื่น หกพันแปดร้อย บาทบวกกับเงินวิทยาฐานะอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทรวมหนึ่งเดือนเราจะได้รับเงินเดือนเท่ากับ เก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาทครับก็พอพอสมควรนะครับถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับสิ่งที่ได้มาตรงนี้ก็ใช้ณวันนี้ก็คือใช้หมดหรอกนะครับก่อนหน้านู้นก็คือ เอาไปใช้หนี้สหกรณ์นะครับตอนนี้ก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับเพราะหนี้สินหมดแล้วก็ไม่มีหนี้สหกรณ์นะครับก็เงินเดือน เก้าหมื่น กว่าบาทตอนนี้ก็เลย นำไปฝากกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์นะครับซึ่งมีท่านผอ.เขตเรานะครับเป็นท่านประธานสหกรณ์ก็มีความมั่นใจนะครับผมก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับไปฝากออมทรัพย์เพื่ออนาคตนะครับเดือนละ สี่หมื่น บาทนะครับก็จะเหลืออยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทต่อเดือนนะครับก็เอาไปฝากไว้เป็นออมทรัพย์พิเศษด้วยนะครับก็จะเผื่อได้ใช้เมื่อหลังเกษียณราชการครับนี่คือได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับก็จูงใจให้ท่านอยากจะทำในส่วนนี้นะครับก็ได้เพิ่มมาท่านครับเมื่อเกษียณราชการแล้วจะได้อะไรครับ ขณะนี้ผมรับเงินเดือน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับตอนนี้ผมอายุราชการก็คือเป็นครู สิบแปด ปีแล้วก็ผมได้ทวีคูณตอนเป็นครูที่กาบเชิงนะครับเจ็ดปีเจ็ดเดือนนะครับเป็น ศึกษานิเทศก์อีก ยี่สิบสี่ ปีรวมแล้วคือ สี่สิบเก้า ปีเจ็ดเดือนนะครับก็ ปัดเป็น ห้าสิบ ปีนะครับ อายุราชการคูณเงินเดือนสุดท้าย เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับหารด้วย ห้าสิบ ดังนั้น สุดท้ายแล้วก็จะเหลือเท่ากับเงินเดือนเต็มในในเดือนสุดท้ายก็คือจะได้รับบำนาญเดือนละ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับ ท่านครับตรงนี้ก็จึงนำเล่าให้กับพี่น้องเพื่อนครูผู้บริหารครับน้องๆเพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำงาน ในหน้าที่ต่อไปนะครับก็ขอบพระคุณที่ได้มีโอกาสได้มาเล่าสู่กันฟังครับในโอกาสที่ผมจะเกษียณราชการนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมทำงานด้วยกันมานะครับเคียงบ่าเคียงไหลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษามาตลอดนะครับมีสิ่งใดที่ผมทำไม่เหมาะไม่ควรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลังเกษียณราชการแล้วท่านมีสิ่งใดที่จะให้ผมได้ช่วยเหลือรับใช้ก็เรียกหาเรียกใช้ได้นะครับและใน ในวันโอกาสที่ผมจะเกษียณราชการนี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องเพื่อนครูผู้บริหารทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในการทำงานนะครับเจริญก้าวหน้าในที่การงานได้วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษได้เชี่ยวชาญนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการทุกทุกคนครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ